สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันวันนี้เรามาทำผัดเผ็ดปลาดุกกันค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างตามนี้เลยนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ง่ายๆมากเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปรอจนน้ำมันร้อน แล้วก็ใส่พริกกระเทียมกะปิที่เราโขลกให้เข้ากันลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ผัดเครื่องทุกอย่างให้เข้ากัน จนได้กลิ่นหอมออกมา แล้วเราก็นำปลาดุกใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันนะคะ พักไว้สักครู่แล้วก็เติมน้ำลงไปสักหน่อย พักไว้ให้เนื้อด้านล่างสุกก่อน เดี๋ยวเราไปพลิกกันนะคะ อย่าพลิกบ่อย เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ เราก็ค่อยๆพลิกปลานะคะ เนื้อปลาสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เติมเครื่องปรุงลงไปได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป ต่อด้วยซีอิ๊วขาว ปรุงรสชาติตามใจชอบได้เลยนะคะ ชอบหวานใส่หวานเพิ่ม ชอบรสชาติออกเค็มก็ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ พักไว้สักครู่ ลองชิมดู โอเคแล้วค่ะ รสชาติ ลองตักขึ้นมาดูนะคะ เนื้อปลาของเราสุกหรือยัง นี่นะคะ สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่ใบมะกรูดกันเลยนะคะ เราผัดต่ออีกนิดนึงแล้วก็ตักลงจานได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เมนูวันนี้ผัดเผ็ดปลาดุก สีสันน่าทานเชียวนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งทำไม่ยากนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ